ลูกชายเนาะ ห้ามถ่าย
Jeg var ikke kjempe.
นี่ก็สวยเนาะแบบนี้ อันนี้ก็โมไซค์เนาะ มอไซค์เหมือนบ้านเราเนาะ โซนมอไซค์ ราคาก็เป็นหมื่นเนาะ อันนี้ 10,000นะคะ แบบนี้10,000อันนี้ก็10,000เนาะ เนาะ ถ้าตีเป็นเงินไทยเราก็เปิดเป็นแสนเนาะ ประมาณนี้ นู้นก็โซนจักรยานเนาะ นู้นก็โซนจักรยาน ของอีกแล้วเนาะ ของใช้นะคะ ของใช้ในห้องน้ำนะคะ ในห้องน้ำแล้วก็ ที่วางอันนี้เนาะ ที่วาง วางในห้องน้ำนะคะ ที่วางเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราเลือกดูเนาะว่าอันไหนสวยนะคะ อันนี้ก็ที่ ใส่กระดาษทิชชู่เนาะ นี่นะคะ ที่ใส่กระดาษทิชชู่เนาะ มันก็จะเป็นม้วนแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ เขาซื้อกันอยู่เนาะ นี่นะคะ ที่ใส่กระดาษทิชชู่เนาะ เป็นแบบนี้ก็โอเคอยู่เนาะ สวยสำหรับที่ห้องน้ำ สำหรับห้องน้ำที่มันไม่มีที่แขวนนะคะ เอาตั้งก็ได้เนาะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ที่แขวนผ้าขนหนูเนาะ นี่ก็ที่แขวนผ้าขนหนู นี่นะคะ มีเยอะแยะให้เลือกเลยนะคะ อันนี้ก็เครื่องตัดหญ้าเนาะ เครื่องตัดหญ้า นี่เนาะ ติ่มก็อันนี้ที่ตากผ้า เนี่ยนะคะ ตากผ้าตากอะไรเนาะ นี่นะคะ เห็นไหม มีให้เลือกเลยนะคะ อันนี้ก็ที่รีดผ้าเนาะ นี่ที่รีดผ้าเรา ประมาณนี้เนาะ เยอะเลยนะ นี่เนาะ จิ๋มก็จะมาดูที่ตากผ้าด้วยนะ ตากผ้าแบบนี้ก็โอเคอยู่เวลาเรายกเข้ายกออกอะแบบนี้นะคะ เนี่ย ยกเข้ายกออกเนาะ แบบมันง่ายกว่ากันนะ นี่เลยนะ แบบนี้ก็ได้ คล้ายๆกันเนาะอันนี้มันจะเป็นแบบ น่าจะเหมือนกันเนาะแบบนี้นะคะมันน่าจะเหมือนกันอยู่ ไปดูกันต่อเลยจ้ะ เป็นมุมขยะเนาะ ที่ขยะแล้วก็ที่ใส่เสื้อผ้านะคะที่ใส่เสื้อผ้าเนาะ อันนี้เป็นที่ใส่เสื้อผ้านะคะอันนี้ก็เป็นถังขยะเนาะ นะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่แล้วก็นี่ก็พรมเหยียบนะคะ พรมเหยียบสำหรับเข้าห้องน้ำหรืออะไรเนาะมีให้เลือกเลยนะคะแบบนี้เนาะ แบบนี้ก็สวยอยู่เนาะ อันนี้ก็ เป็นแบบนวดเท้าด้วยนะเนี่ย อันนี้แบบนี้ก็ดีนะคะเป็นแบบนวดเท้าพร้อมเนาะแบบนี้ก็ดี แบบนี้สวยดีนะคะ สวยแบบนี้ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำ
Hæ?
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Skal vi ha, eller?
เดี๋ยว
Hæ? Ok.
ก็ได้ไปแล้วเนาะถังขยะนะคะแบบนี้ก็สวยเนาะ แบบนี้ก็สวยอยู่นะแบบเนี้ย แต่ส่วนตัวติ๋มเนาะติ๋มชอบแบบนี้ดีกว่า เนี่ยมันนวดเท้าได้พร้อมเนาะเวลาเรากดแต่มันเหมือนว่ามันจะเจ็บมากเลยนะเนี่ย เหมือนเจ็บอยู่เนาะ แบบนี้นะ เหมือนมันเจ็บ อยู่เนาะ ไปหาซื้อกันต่อนะคะ ไปดูกันต่อเนาะ น้ำยาล้างมือเนาะที่ปั๊มนะคะ ปั๊มน้ำยาล้างมือเนาะมีหลายเลยนะคะ
Den da? Hæ? Den da?
มีหลายให้เลือกเลยเนาะแบบนี้ก็สวยแบบมันก็สวยนะคะ อันนี้ก็ที่
Vent litt, skal vi se.
ขัดห้องน้ำเนาะเนี่ยที่ขัดห้องน้ำ นี่ก็สวยนะขัดห้องน้ำนะ นี่ก็สวยอันนี้ก็สวย เนาะคู่กันกับอันนี้เลยนะ เห็นไหม สวยดีเนาะแบบนี้ สำหรับห้องน้ำเนาะแบบนี้ก็สวยเนาะคู่กันนะ สวยสวยสวยอันนี้ก็คู่กันนะคะอันนี้ก็คู่กัน <laughs> ไปดูกันต่อจ้ะ น้ำนะคะนี่ซิงค์น้ำเนาะ ซิงค์น้ำก็มีให้เราเลือกนะคะข้างบนเนาะ ข้างบนข้างล่างนะคะซิงค์น้ำเนาะ แบบนี้เลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะอะไร เนาะมันน่าจะ ติ๋มว่ามันน่าจะเท่ากันนะแต่ราคามันต่างกันเนาะแบบอันนี้มันก็จะเป็นแบบพื้นที่อันนี้มันกว้างนิดนึงเนาะ กว้างนิดนึงอันนี้ก็นั่นมันก็อันนี้ที่วางจานได้เนาะแบบนี้นะคะราคาก็อยู่ 2,000 เนาะแบบนี้ก็1,000 กว่านะ แบบนี้นะคะ1,599เนาะมันจะเป็นสองช่องแบบนี้ อันนี้ก็วางได้เนาะเป็นช่องน้อยน้ำออก มานี้เนาะหลายอย่างเลย นู่นนะคะ มันอยู่กับความกว้างเนาะ ความกว้าง ความกว้างมากกว่านะติ๋มว่านะ แต่ว่าส่วนตัวติ๋มเนาะส่วนตัวติ๋มชอบแบบนี้มากกว่า ก็เวลาเราล้างเสร็จเนาะเราล้างเสร็จเราก็เอาจานมาผึ่งไว้ตรงนี้มันก็โอเคอยู่เนาะ แบบนี้นะ ความกว้างเนาะ ไปกันต่อ ก็นี่ก็ที่อาบน้ำเนาะ ที่บ้านก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะคะทีละเล็กทีละน้อยนะคะเพราะว่าเงินเรา ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะแบบนี้ก็โอเคอยู่เนาะกว้างนะเป็นประตูเปิดแบบนี้เนาะ สองข้างแบบนี้มันก็โอเคอยู่นะ แบบนี้เนาะ สวยอยู่นะคะ แบบเนี้ย แบบนี้ก็สวยเนาะ ประตูเปิดสองข้างนะ นี่ สวยๆอยู่ บัวเนาะ ฝักบัว ว่าเราจะเอาแบบไหน ฝักบัวฉีดอาบน้ำเนาะแบบนี้ก็ดีนะคะเหมือนในละครเลย เนี่ยนะคะ เวลาเรานั้นเราก็ มาตรงนี้เนาะ แบบเหมือนในละครเลยเนาะแบบนี้ก็สวยนะคะ มีให้เลือกหลายอย่างเลยเนาะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะคะให้เลือกแบบ ให้เราเลือกเยอะนะคะเลือกแบบไหนก็ได้เนาะ เพื่อนๆชอบแบบไหนคะ แนะนำติ๋มด้วยนะแต่ส่วนมากติ๋มว่าติ๋มก็จะชอบแบบที่มันอยู่บนหัว อาบมา หรือจะเอาแบบที่ว่าจับได้นะ แบบจับมาฉีดตัวได้เนาะ เพื่อนๆลองแนะนำมานะคะว่าเอาแบบไหนดีเนาะ เอาแบบไหนดีมันถึงจะโอเคนะคะถึงจะสวยเนาะ นะคะติ๋มว่ามัน work อยู่เนาะ เวลาเราก้มสระผมเนาะ ความสูงนะคะเราก้มสามารถก้มสระผมได้เนาะเปิดเข้าเปิดออกแบบนี้ก็โอเคอยู่เนาะ ติ๋มก็ชอบบางทีติ๋มก็ชอบแบบนี้เนาะ เอาแบบอาบน้ำก็ได้นะแบบอาบน้ำก็ได้เนาะแบบนี้นะ อันนี้ work กว่าเนาะ ส่วนมากชอบอันนี้มากกว่า อันนี้เนาะ อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำเนาะ ส่วนมากติ๋มจะไม่ค่อยซื้ออ่างอาบน้ำหรอกเพราะว่า มันเปลืองเนื้อที่ห้องน้ำเราเนาะไม่ค่อยชอบ ประมาณนู้นนะอ่างอาบน้ำ แบบนี้ก็โอเคแบบนี้ก็โอเค โอเค นี่นะคะอ่างอาบน้ำ ฝรั่งเขาจะ วัดด้วยนะคะว่าเขาจะตัวยาวแค่ไหนความกว้างมันเท่าไหร่เนาะ เขาจะวัดดูนะคะอ่างอาบน้ำเนาะ ประมาณนี้นะ อันนู้นก็โอเคอยู่เนาะนู่น สวย นี่เขาก็กำลังมาวัดกันเนาะ วัดอ่างอาบน้ำกัน พวกประตูพวกห้องน้ำอะไรเนาะพอเราเดินไปเราก็ไปดูนะคะ อันนี้เป็นจัดส่วนของเขาเนาะในรูปแบบราคานะคะแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้แบบนู้นนะคะแบบราคาเนาะ ไปชี้เขา <laughs> ขนมมันเปียกเราก็เสียบปลั๊กไฟไว้เนาะเสียบปลั๊กไฟแล้วก็เอาผ้าขนหนูมาผึ่งนะมันก็ใช้ มันกดได้นะคะว่าเราจะเอาเวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เนาะมันก็โอเคอยู่นะแบบนี้นะคะติ๋มว่าก็สวยอยู่เนาะ อันนี้เป็นโซนของ ห้องน้ำนะเป็นโซนที่อ่างล้างหน้าอ่างแปรงฟันเนาะเป็นโซนของเขาเนาะ แบบนี้นะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลยนะแพงๆทั้งนั้นอะ โมไซค์นะคะโซนโมไซค์นะคะ โมไซค์แบบ ให้เลือกเลยนะคะมีเยอะแยะเลยนะคะแบบนี้เนาะ ลูกชายชอบแบบนี้เนาะลูกชาย <laughs> ลูกชายชอบโมแบบนี้นะของเด็กเนาะ น่ารักดีนะคะแบบนี้ก็สวยเนาะ แบบนี้นะนี่ก็สวยเนาะ นี่นะคะ ลูกชายเนาะ ห้ามถ่าย
Jeg
นี่ก็สวยเนาะแบบนี้อันนี้ก็โมไซค์เนาะโมไซค์เหมือนบ้านเราเนาะโซนโมไซค์ ราคาก็เป็นหมื่นเนาะ อันนี้10,000นะคะแบบนี้10,000อันนี้ก็10,000เนาะ เนาะถ้าตีเป็นเงินไทยเราก็เปิดเป็นแสนเนาะ ประมาณนี้นุ้งก็โซนจักรยานเนาะ นุ่งก็โซนจักรยานนะคะ โซนจักรยานเนาะ นู่นนะคะ เนี่ยมอไซค์เนาะ มันแล้วแต่ยี่ห้อด้วยเนาะยี่ห้ออันไหนถูกยี่ห้อไหนแพงนะคะ อันนี้ก็สวยส่วนมากติ๋มจะชอบแบบนี้มากกว่าเนาะ ลูกชาย นี่เนาะ สวยสวย นี่ก็หมวกกันน็อกนะคะ หมวกกันน็อกเนาะ นี่ มีให้เลือกเลยเนาะ สวยมากนะ นู่นนะร้านใหญ่ด้วยนะกว้างมาก ใหญ่จริงๆนะ